สวัสดีครับ กลับมาพบกับ อีรีน่าเกมเมอร์อัพเดต สรุปข่าวสารวงการเกมประจำสัปดาห์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ข่าวแรกนะครับมีรายงานอย่างเป็นทางการแล้วนะครับว่าทาง Microsoft นะฮะได้เข้าซื้อ ZeniMax นะครับซึ่งก็เป็นบริษัทแม่ของทาง Bethesda นั่นเองนะครับ เรียกได้ว่าตอนนี้ Microsoft เนี่ยก็เป็นผู้ที่ครอบครองซีรีส์เกมดังๆ อย่าง Elder Scrolls Fallout Doom Dishonored หรือว่า Prey แล้วก็อื่นอีกมากมายอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ เป็นอีกก้าวที่ทาง Microsoft ก็เคยพูดไว้นะฮะว่าอยากได้สตูดิโอเกมเพิ่มเติมเข้ามานะครับ แต่ทาง Bethesda ก็ยังคงยืนยันนะครับว่าถึงแม้ Microsoft จะเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ครอบครองอยู่นะครับ แต่ตัวเกมต่างๆที่พัฒนาออกมาเนี่ยทาง Bethesda จะยังคงเป็นผู้จัดจำหน่ายทั้งหมดเช่นเดิมครับ ข่าวต่อมานะครับผม Sony นะฮะยืนยันว่า Spider-Man PS4 นะครับจะไม่ได้รับฟรีอัปเกรดนะครับผมไปเป็น PS5 แต่อย่างใดนะครับผมซึ่งสำหรับผู้ที่อยากจะได้ตัวเกมนะฮะทั้งเวอร์ชัน PS4 หรือว่า PS5 ก็จะต้องซื้อ Spider-Man Miles Morales นะครับผมในเวอร์ชัน Ultimate แทนนั่นเองนะครับผม ข่าวต่อมาครับ Blizzard นะครับผมประกาศว่างาน BlizzConline นะครับผมหรือว่าเป็นงาน BlizzCon นะฮะสำหรับออนไลน์นั่นเองนะครับก็ประกาศออกมาแล้วครับว่าจะจัดในวันที่ 19 กับ 20 กุมภาพันธ์ปีหน้านะครับผมโดยในงานก็จะมีกิจกรรมต่างๆ จากเกมในเครือนะครับมากมายแล้วก็มี update เรื่องของเกมต่างๆด้วยนะครับแฟนๆก็รอติดตามกันได้เลย ข่าวต่อมานะครับผมก็เป็นเรื่องของ Xbox Game Pass นะครับผมซึ่งทาง Microsoft เนี่ยหลังจากที่ได้มีการประกาศรวมนะครับ EA Play นะฮะแล้วก็บริการ xCloud นะครับผมรวมไปถึงล่าสุดก็ได้เกมจากทาง Bethesda ไปเปิดบน Xbox Game Pass นะฮะทำให้ตอนนี้เนี่ยบริการนี้นะครับก็มีผู้สมัครใช้งานเพิ่มมากขึ้นถึง 5 ล้าน ID นะครับในเดือนที่ผ่านมา แล้วก็ตอนนี้เนี่ยมีผู้ใช้บริการรวมกว่า 15 ล้าน ID แล้วนะครับ เรียกว่าเป็นก้าวที่สำคัญของทาง Xbox นะครับผมแล้วก็ดูเป็นก้าวที่น่าสนใจทีเดียวนะฮะที่จะเน้นขายในส่วนของ Game Pass ต่อไปในปีหน้านะครับ อีกข่าวหนึ่งนะครับผมเป็นข่าวใหญ่เหมือนกันนะครับผมก็คือไมค์โมแฮมนะครับผมหลายคนอาจจะไม่รู้จักนะครับแต่ว่าเขาเนี่ยคือผู้ร่วมก่อตั้งแล้วก็เป็นอดีตผู้บริหารของ Blizzard นั่นเองนะครับผมได้เปิดตัวบริษัทพัฒนาเกมใหม่นะครับหลังจากที่เขาออกมาจาก Blizzard แล้วนะฮะในชื่อ Dream Haven ครับซึ่งน่าสนใจมากๆครับผมเพราะว่าเต็มไปด้วยทีมงานหน้าใหม่แล้วก็หน้าเดิมที่เคยทำอยู่ Blizzard นะครับโดยเฉพาะเหล่ายอดฝีมือนะครับซึ่งมีผลงานในการพัฒนาเกมอย่าง Hearthstone StarCraft 2 Warcraft 3 นะครับหรือแม้กระทั่ง Hero of the Storm นะครับรวมถึงเปิดสตูดิโอเล็ก2สตูดิโอในบริษัทนะครับผมก็ต้องมาดูกันว่าทีมงานเหล่านี้นะครับผมจะพัฒนาสร้างสรรค์เกมอะไรใหม่ๆ ออกมาให้เราได้ดูกันนะครับ ข่าวต่อไปครับผม The Game Awards ครับรายการมอบรางวัลให้ในวงการเกมนะครับผมที่ใหญ่ที่สุดของโลกนี้แล้วแหละนะครับผมสำหรับปีนี้นะฮะได้ประกาศวันออกมาแล้วครับก็คือวันที่ 10 ธันวาคมนะครับแล้วก็น่าจะจัดเป็นแบบออนไลน์นะครับผมด้วยการจัดงานถึง 3 สถานที่นะครับลอสแองเจลิสโตเกียวแล้วก็ลอนดอนพร้อมกันนะครับผมแล้วก็แน่นอนนอกจากนั้นนะฮะนอกจากจะมีประกาศมอบรางวัลในสาขาต่างๆ เกี่ยวกับวงการเกมแล้วนะครับก็จะมีเปิดตัวเกมต่างๆ มากมายเช่นเคยครับ ข่าวต่อมาครับผม Naughty Dog นะครับผมบอกว่ามีเรื่องน่าตื่นเต้นนะครับที่จะประกาศในวัน The Last of Us Day นะครับผมก็คือวันที่ 26 กันยายนนี้นะครับซึ่งทาง Naughty Dog ได้ประกาศว่าในวันดังกล่าวนะครับผมจะมีเรื่องที่น่าตื่นเต้นมาประกาศให้แฟนๆได้ทราบกันหลายๆคนก็คาดเดานะครับว่าอาจจะเป็นโหมด multiplayer นะครับที่ทางทีมงานเคยบอกไว้ว่าอยากจะทำให้ดีแล้วก็มีความพิเศษกว่าภาคก่อนนะครับหรืออาจจะเป็นในส่วนของซีรีส์จากทาง HBO ที่เคยมีข่าวหลุดออกมานะครับแต่จะเป็นอะไรก็ต้องรอติดตามกันต่อไปอีกทีหนึ่งนะครับผม ข่าวต่อมาครับผมมีรายงานว่าในร้านค้าขายเกมดิจิตอลออนไลน์ในไต้หวันนะครับผมมีเกม Metal Gear แล้วก็ Metal Gear Solid 1 และ 2 เวอร์ชัน PC นะครับขึ้นในร้านค้าของเกมนะครับก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับที่ทางโคนามิจะนำเกมดังกล่าวลงให้กับ PC เร็วนี้นะครับผมแล้วก็นอกจากนี้นะครับยังมีข่าวลือว่าจะมีการ remaster เกมดังกล่าวนะครับลงให้กับเครื่อง PlayStation 4 เป็นต้นไปด้วยนะครับซึ่งแต่ก็ยังเป็นข่าวลืออยู่นะครับผมสำหรับเรื่องนี้นะฮะแฟนๆก็รอติดตามกันนะก็หวังว่าโคนามิคงจะไม่ใช่แค่ทำตู้ปาจิงโกะเหมือนเดิมแล้วกันนะครับ ข่าวต่อมานะครับผมก็เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วนะครับสำหรับ Nier Replicant เวอร์ชัน 1.22474487139 จุดๆนะครับผมซึ่งจะวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการบน PlayStation 4 Xbox One แล้วก็ Steam นะครับผมในวันที่ 22 เมษายนปีหน้านะครับรวมไปถึงทาง Square Enix ก็ได้เปิดเผยวิดีโอตัวอย่างใหม่ของเกม Nier Replicant เวอร์ชันยาวดังกล่าวนะครับผมพร้อมประกาศวันเปิดตัวเกมนั่นเองนะครับแฟนๆซีรีส์ Nier นะครับผมเป็นใครที่ยังไม่เคยได้ลองเล่นนะครับภาคก่อนหน้า Nier Automata นะครับผมก็ไม่ควรพลาดเลยนะครับ ข่าวต่อมานะครับผมวันนี้ฮะ Amazon นะครับได้เปิดเผยนะฮะบริการ Cloud Gaming ของตัวเองแล้วนะครับผมอย่างเป็นทางการนะฮะในชื่อ Luna ครับซึ่งก็ได้พัฒนามาตั้งแต่ปี 2019 แล้วนะครับก็มีเปิดเผยนะฮะรูปลักษณ์ของตัวจอย Luna ออกมาให้ได้ชมกันแล้วนะครับแต่ว่าเรื่องการให้บริการหรือว่าวันทดสอบระบบอะไรต่างๆก็ต้องรอ update กันต่อไปนะครับผม ข่าวสุดท้ายนะครับผม Epic แจกอะไรสัปดาห์นี้นะครับก็ตอนนี้นะครับ Epic Game กำลังแจก Roller Coaster Tycoon 3 Complete Edition เกมที่เพิ่งออกมานะครับผมเวอร์ชัน Complete นะฮะของ Roller Coaster Tycoon ภาค 3 นั่นเองนะครับใครที่ยังไม่เคยเล่นนะครับผมก็สามารถเข้าไปกดรับได้นะครับผมที่ Epic Game Store ได้แล้ววันนี้ครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมสำหรับ Erena Gamer Update นะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าใครที่ชื่นชอบนะครับผมอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามจะได้ไม่พลาดกันเอาไว้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ